ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นลูกค้าที่ไว้ใจเรา แล้วก็ปากต่อปาก เรายังไม่ได้มีทีมการตลาด แต่ว่าเราอาศัยเหมือนกับว่า เป็นในส่วนของ Service Mind ให้กับลูกค้าก็ทำให้ลูกค้าประทับใจเรา แล้วก็บอกต่อๆกันมาเรื่อยๆประมาณนี้ครับ ก็โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะใส่ใจรายละเอียด กับงานของเรามากๆ โดยเฉพาะเวลาที่ลูกค้ามีแบบมาให้เราละปุ๊บสิ่งที่เราจะทำมากที่สุดก็คือว่า 1 เราจะเข้าไปทำการวัดพื้นที่ ตรวจสอบพื้นที่หน้างานก่อน เช็คระยะให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะต้องเอาแบบของทางผู้ออกแบบเนี่ยมาทำ shop drawing ก่อน แล้วก็ลงถึงจะไป part ของงานผลิต แล้วก็ส่งติดตั้งหน้างาน แล้วก็การ QC ตั้งแต่โรงงานจนถึงการติดตั้งหน้างานเนี่ยเราจะมี QC ทุกขั้นตอน เพื่อให้งานออกมาดีที่สุดให้กับลูกค้า